คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับพี่ทอฟฟี่
สวัสดีค่ะพี่นัท
สวัสดีครับใช้ชื่อว่าทอฟฟี่แหนมสามเกลอ
ค่ะ
มาถ้าไงเล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ตอนนั้น ตอนเกิดขึ้นตอนเรายังเด็กอะนะคะพี่นัท
ครับ
ตอนนั้นอายุ11 ขวบ
อ่า
ค่ะเรื่องวันนั้นมันเริ่มตั้งแต่แรกเลยที่ เหมือนกับมีคนมาเตือนแล้ว
ครับ
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราคือเช้าวันนั้นอ่ะ
อืม
แม่จะต้องพาเราคือมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ แม่จะพาไปที่ไร่มันสำปะหลังด้วยก็คือ ชาวบ้านชนบทสมัยก่อนก็เราก็ใช้ชีวิตกันอย่างเงี้ยนะคะพอดีคุณพ่อคุณแม่ทำไร่มันสำปะหลังทำไร่อ้อยอะไรเงี้ยเราก็จะเสาร์อาทิตย์ก็จะไปช่วย
ครับ ครับ
ทีเนี้ยเช้าเนี่ยแม่ก็เลยบอกว่าไหว้วานว่า ป้านางเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนแม่เนี่ยซึ่งแกเป็นปอบผีฟ้าด้วยนะคะไม่ใช่ปอบผีฟ้าพูดผิดคือแกเป็นผีฟ้า
อุ๊ย
เราจะติดหนังเรื่องปอบผีฟ้าเลยพูดไปนะ
อ้าวแล้วรู้ได้ไงอ่ะ
คือแกเป็นผีฟ้าค่ะคือเวลาใครเจ็บไข้ได้ป่วย คือก็จะเชิญแกไปรำ
อ๋อก็จะเข้าทรง อืม
อะไรประมาณนั้นใช่ค่ะแล้วช่วงนั้นนะพี่นัท
ครับ
พ.ศ. 2540อ่ะมันจะมีหนังเรื่องปอบผีฟ้าละครหลังข่าว
อ้อ
ที่คุณนุ่นวรนุชแสดงใช่แล้วเราก็ไปอินมากแล้วเราก็เลยเรียกแกว่าป้านางปอบผีฟ้า
อ้อ อืม
ทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็กลัวมากเลยได้ยินว่าให้เอากล้วยไปส่งป้านาง
ครับ
เราก็กลัวเพราะว่าแกเป็นผีฟ้าทีนี้เราเข็นเข้าไปในบ้านอ่ะพี่ ดนตรีในหัวมันก็บรรเลงขึ้นเลยเต็ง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 มันกลัวพี่มันก็มองซ้ายมองขวาเรามองเข้าไปในบ้านแกแกยืนจ้องเรา
เออ เออ
แล้วแกก็เรียกเราเข้ามาแต่ก่อนที่เราจะเข้าบ้านแกน่ะเรามองไปที่รั้วหน้าบ้านแกมันมีปั้นข้าวเหนียวมีปั้นข้าวเหนียวมีอาหารอะไรอ่ะกองไว้บนเสาบ้านอ่ะ
เออ อืมอืม
เสารั้วหน้าบ้านพี่
อืมอืม
อ่ะเราก็มองแล้วไม่ได้คิดอะไรความสดอยากรู้อยากเห็นนะคะตามภาษาเด็กพอเข้าไปถึงบ้านเนี่ยแกยกกล้วยอะไรเสร็จสรรพเอาตังค์ให้แล้วก็คว้ามือเราดึงมากระซิบที่ข้างหูว่า มึงอย่าไปใกล้น้ำนะวันเนี้ย
เดี๋ยวนะ
เราก็
มึงอย่าไปใกล้น้ำนะ
วันนี้
อา
พี่เรากลัวเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพี่
ครับ
พอแกปล่อยแขนเราได้เราก็วิ่งกลับบ้านเลยเข็นรถวิ่งกลับบ้าน พอมาถึงบ้านเนี่ยแม่ก็พาไปไล่มันสำปะหลังซึ่งไร่เราอ่ะพี่มันจะเป็นลักษณะที่มีลำห้วยสายหนึ่งผ่าตรงกลางซึ่งลำห้วยสายเนี่ยมันยาวมันเชื่อมต่อแม่น้ำลำปาวอ่ะ
อ้อ ครับ
มันยาวมากแล้วมันผ่าตรงกลางไร่เราพอดีฝั่งที่เป็นเถียงนาเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืม
ฝั่งที่เป็นไร่มันสำปะหลังอยู่อีกฝั่งหนึ่งไปถึงแม่ก็ใช้งานเลยก็คือให้เรา ฟันลำมันสำปะหลังนะคะฟันเป็นท่อนๆๆๆเพื่อเตรียมปลูกพ่อก็ซ่อมเรือข้ามฟากอยู่ มันจะมีเรือข้ามฟากไปที่เถียงนาแม่เขาก็ ด้วยความว่าต้องรีบไปทำอาหารนะคะ
อืม
ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันไปตั้งแต่เช้าเลยแกก็เดินอ้อมลำห้วยเพราะว่าเรือข้ามฟากใช้ไม่ได้อ้อมไปถึงแกก็ไปทำกับข้าวกับปลาคือจนสายเลย
อืม อืม
พ่อก็ยังซ่อมเรือไม่เสร็จความเป็นเด็กเราหิวข้าวเราก็เริ่มงอแง
อืม
เราก็ แล้วหรือพ่อบอกเสร็จหรือยังหนูหิวข้าวเสร็จหรือยังไม่ไหวแล้วนู่นนี่นั่น แกก็ยังไม่เสร็จแกก็พ่อคงจะรำคาญพี่นัทแกก็เลยไปหอบเอาลำมันสำปะหลังอ่ะ
ครับ
มากองรวมกันเป็นมัดใหญ่ๆเลยลำมันสำปะหลังมันจะมีลักษณะคือเป็นไส้เหมือนโฟมอยู่ตรงกลางซึ่งมันลอยน้ำได้พี่นัท
อ้อๆๆ
แกก็มีแผนว่า มัดหัวมัดท้ายแล้วให้เราอ่ะขึ้นไปโอบกอดคือนั่ง ลักษณะโอบกอดเหมือนขี่ขอนไม้อ่ะ
เออ
แล้วก็มัดเชือกแล้วก็โยนเชือกข้ามฟากไปให้แม่
เออ
แม่ก็จะใช้วิธีสาวเชือกค่อยๆให้เราลอยไป
เออ
แผนแกเป็นอย่างนั้นทีนี้แกก็กำชับว่าห้ามปล่อยทุ่นมันสำปะหลังเด็ดขาดนะ
เออ
ให้เกาะดีๆไม่ต้องกลัว
เออ
เราตื่นเต้นพี่นัทเราไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลยเพราะว่ายังไงมันอยู่ในสายตาพ่อแม่ใช่ไหม
ครับครับ
เด็กกับน้ำเนี่ยมันก็ถูกจริตกันเราก็ตื่นเต้นใหญ่เลยทีนี้แม่ก็ค่อยๆสาวเชือกไปมันก็รู้สึกตื่นเต้นสนุกแต่พอไปถึงกลางลำห้วยมันไม่ได้มีผักบุ้งผักตบไม่มีอะไรน้ำมันโล่งพี่คือพ่อแม่คงจะลืมนึกไปว่า
อืม
อะไรที่มีลักษณะเบาๆเหมือนขอนไม้เนี่ยแล้วมีอะไรหนักอยู่ด้านบนอ่ะมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
เออๆ
พอถึงกลางน้ำพี่มันพลิกส่วนที่หนักลงมาด้านล่าง
อา
เราก็โดนทุ่นมันสำปะหลังอะทับหัว
อุ๊ย
ใช่มันถึงตอนนั้นมันทำตามคำสั่งพ่อไม่ได้ว่าให้เกาะมันอย่าปล่อยเพราะมันทับหัวเราอยู่ใต้น้ำเราต้องปล่อยเพื่อตะเกียกตะกายขึ้นมาหายใจพี่
ใช่ๆไม่งั้นก็ตายสิ
เราก็ตะเกียกตะกายเราว่ายน้ำไม่เป็นเด็ก 11 ขวบว่ายน้ำไม่เป็นน้ำมันลึกมากคือลำห้วยนี่มันยาวประมาณ
อืม อืม
8 ถึง 10 เมตรได้แต่ความลึกมันก็ประมาณ 4-5 เมตรพี่
ลึกนะ
มันก็ท่วมหัวท่วมหัวเลยล่ะ
อื มอืม
เราก็ตะเกียกตะกายยิ่งเราตะเกียกตะกายดิ้นเนี่ย มันก็ยิ่งผลักให้ตัวเองอะไปไกลจากที่เราเคยตกใช่ไหมคะ
ครับ
ทีเนี้ยพ่อได้ยินเสียงแม่ตะโกนโวกเวกโวยวายมันได้ยินพร้อมกับเสียงน้ำมันปะทะเข้าหัวนะ แต่ได้ยินว่าเหมือนมีเสียงคนโดดน้ำแล้วมันก็มีคลื่นน้ำน่ะ ซัดเราไปเรายิ่งตะเกียกตะกายมันก็ยิ่งหาพ่อมาถึงก็คือหาเราไม่เจอพี่นัท
อ้อ
คือดำน้ำหาลูกไม่เจอลูกก็ตะเกียกตะกายดิ้นเพื่อจะหายใจอ่ะ
เออถ้ามีชีวิตรอดอะอืม
แล้วเด็กอะพี่ ใช่ จนกระทั่งหนูตะเกียกตะกายไปตะเกียกตะกายไปจนกระทั่ง มันเริ่มหมดแรง
อ้อ
จังหวะที่มันเริ่มหมดแรงอะพี่มันอารมณ์แบบ เหมือนมีรถ10 ล้อใหญ่ๆหนักๆอะทับที่หน้าอกเรามันแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นแล้วมือมันก็ไม่มีแรงมือพอมือขาไม่มีแรงแล้วตัวมันก็ค่อยๆจมลงจมลงจมลง
อุ๊ย โอ้ๆๆ อ้อ อื มๆ
มันจำได้ทุกวินาทีเลยพี่เพราะว่ามันคือความทรงจำที่เลวร้าย
ครับ อืม
เราก็นึกไปถึงคำตอนเช้าที่ป้านางพูดว่ามึงอย่าไปใกล้น้ำนะ
อา วันนี้
ใช่
อืม
แล้วตัวค่อยๆจมลงจนกระทั่งขาเราอะไปเท้าเราไปสัมผัสโคลนเย็นๆแล้วตอนนั้นอะคือเราลืมตานะพี่มันเหมือนอารมณ์เหมือนเราไปหาหมอแล้วหมอใช้ไฟฉายเปิดไฟส่องลูกตาเราอะ
โอ๊ย อ้อ
มันมีแสงสว่างสว่างส่องที่ตาเราแล้วเราก็ เหมือนหายใจขาดเหมือนลมหายใจขาดตรงนั้นนะพี่ แล้วเราก็ตื่นมาอีกที
เดี๋ยวนะหมายความว่าหยุดหายใจแล้ว
หยุดหายใจไปแล้ว คือตอนที่มันรถสิบล้อทับอ่ะมันอารมณ์หนูเปรียบเทียบให้ฟังอ่ะคือมันแน่นมันแน่นมากเหมือนรถสิบล้อทั้งคันมันทับเราอ่ะ
อา คือพูดอย่างงี้ได้ไหมเหมือนตอนนั้นที่จมลงไปเนี่ยเราหายใจสำลักเอาน้ำเข้าไปเต็มแล้วเนี่ยจนหายใจไม่ออกแล้วถูกไหมครับ
มันแน่น ตอนที่ตะเกียกตะกายขึ้นมาหาอากาศอะพี่
อ้อ
เวลาเราไม่โผล่ขึ้นมาสักทีอะร่างกายสมองมันจะสั่งให้เราหายใจอัตโนมัติพอเราหายใจอะพี่น้ำทั้ง
ใช่
มันจะเข้าทั้งทางปากแล้วก็จมูกมันจะแสบจี๊ดขึ้นไปที่สมองเลยพี่
ถูก ถูก อาๆ
แล้วเราก็กลืนกลืนกลืนน้ำลงไปจนมันเต็มท้องแล้วตัวเราก็ค่อยๆจมลงจมลงพร้อมกับอาการที่มันบีบแน่นหัวใจ
ครับ ครับ
แน่นขึ้นแน่นขึ้น แล้วจังหวะสุดท้ายที่ใจมันจะขาดอะพี่มันมีแสงสว่างที่ลูกตา แล้วมันก็ไม่รู้สึกอะไรเลยจนกระทั่งมันเหมือนฝันนะพี่เรารู้ตัว พอเรามันผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้เราปะติดปะต่อเหตุการณ์นะพี่แต่ตอนแรกๆอ่ะมันยังสับสนอยู่ แต่คือจำได้คือประมาณนี้เลยคือว่ามันมีแสงสว่างสว่างจ้าที่ลูกตาแล้วเราก็ เหมือนมายืนอยู่ที่ริมฝั่งห้วยที่เราข้ามมา แล้วเราก็เห็นพ่อเนี่ย ดำผุดดำว่ายขึ้นมาหายใจอ่ะ 4-5 รอบ แต่ตอนนั้นคือมันเป็นอาการแบบสมองโล่งๆพี่มันจำอะไรไม่ได้
อา อา
มันจำอะไรไม่ได้มันไม่รู้ว่าเฮ้ยคนนั้นคือพ่อคนนั้นคือพ่อ แต่พอผ่านมานานนะพี่ด้วยความว่าเราโตขึ้นน่ะเราถึงสามารถปะติดปะต่อเหตุการณ์ได้แต่ตอนเล็กๆอ่ะในณขณะนั้นน่ะมันรู้ว่ามีผู้ชายคนนึงดำผุดดำว่ายซึ่งก็คือพ่อโผล่ขึ้นมาหายใจ5 รอบ แต่ความรู้สึกเดียวสุดท้ายคือ เราหิวข้าวมากมันเป็นความปรารถนาสุดท้ายอะพี่
เห็นอะไรนะครับ
หิวข้าวมาก
หิวข้าว
ใช่
เออ
คือความปรารถนาสุดท้ายคือเราหิวข้าวเราเร่งพ่อเพื่อที่จะอยากข้ามไปกินข้าวที่เถียงนาแล้วพอเราไปยืนตรงนั้นคือเราจมน้ำแล้วก็เป็นวิญญาณยืนอยู่ที่ริมตลิ่งคือความรู้สึกมันหิวข้าวแบบหิวข้าวมาก
เออ
แล้วพอเรารู้สึกหิวข้าวจังเลยเรานึกแค่เนี้ยมันก็มีมือมาจับที่แขนเราแล้วก็พูดว่า มันเลี้ยงลูกยังไงวะทำไมมันปล่อยลูกจมน้ำตายได้ เราก็หันขึ้นไปมองมันคือคุณตาพี่ตาเนี่ยตายไปแล้วตั้งแต่เรายัง 2-3 ขวบ แกเป็นโรคตับแข็งตายนะคะคือคุณตาเนี่ยตายไปแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมพยายามที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจพร้อมๆกันคือตอนนี้เหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่พี่
คือ ตัวของพี่ทอฟฟี่คือยืนอยู่ริมตลิ่งแล้ว
ค่ะริมตลิ่ง
วิญญาณนะวิญญาณนะ
ใช่ยังมองเห็นพ่อเนี่ยดำผุดดำว่ายดำโผล่ขึ้นมาหายใจอ่ะ5 รอบ
เข้าใจด้วยว่าตอนนั้นคุณพ่อน่าจะดำไปช่วยเราแต่อีกมิติหนึ่ง
ยังไม่เจอลูก
คือเราเนี่ยหลุดออกจากร่างมาแล้วยืนอยู่ตรงขอบสระแล้วจู่ๆก็มีมือผู้ชายคนหนึ่งมาจับแล้วบอกว่ามันเลี้ยงลูกยังไงให้ลูกมันจมน้ำตายพอเราแหงนหน้าไปที่ต้นเสียงต้นเสียงนั่นคือคุณตา
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือพ่อของพ่อเรานั่นเอง
คุณตานี่คือพ่อของแม่
อ่ะพ่อโอ้โทษทีพ่อของแม่เฮ้ยแล้วยังไงอ่ะขนลุก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้
คุณตาบอกว่ามันเลี้ยงลูกยังไงปล่อยลูกจมน้ำตาย
เออ
แล้วเราก็ บอกว่าหิวข้าวตาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตาพาไปกินข้าวนะลูกพอแกกระตุกมือแล้วเราหันไปพร้อมกันพี่เราไปโผล่ที่วัด
ครับ
ไปโผล่ที่วัดแต่ตอนนั้นมันสายมากแล้วพระฉันเช้าไปแล้ว เราไปยืนอยู่หน้าศาลาวัดใช่ไหมพี่ ความรู้สึกนั้นคือเราเห็นว่ามันมีโยมที่วัดที่เขาไปถวายข้าวเช้าเนี่ยไปถวายพระเนี่ยแล้วเขายกข้าวถาดหนึ่งมาให้คนที่เป็นคนเร่ร่อนที่ไปอาศัยอยู่ที่วัด
อ้อ
แล้วเขาก็เอ่ยปากพูด ขึ้นว่าเอามากินข้าวมากินข้าวเขาเรียกลุงเร่ร่อนคนนั้นน่ะนะคะ
อ้อ
ตาเราก็ตุกแขนบอกว่าให้เราไปกินแต่เรากำลังขยับตัวไปกินน่ะมันเหมือนมีลมพัดวูบหนึ่งอ่ะมีพร้อมกับควันขาวๆดำๆคุ้งไปหมดเลยแล้วก็ปรากฏว่ามีร่างคนเต็มไปหมดเลยพี่กูกันเข้าไปกินข้าวทั้งที่คนเร่ร่อนน่ะยังเดินไปไม่ถึงไอ้ถาดข้าวที่เขามาวางเลย
อ้อ อ้อ
เราก็หันมองคุณตาตาก็บอกให้เราไปกินแต่เราอ่ะไม่กล้าเดินเข้าไปเพราะว่ามันมีคนไปลุมแย่งกันกินเต็มแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ใครต่อใครก็ไม่รู้
ใช่
อืม
ตอนนั้นน่ะ ตาก็พาเราเดินออกมาที่หน้าวัดนะพี่เราไม่รู้หรอกว่ามันจุดหมายปลายทางคืออะไรเราก็เดินตามคุณตามา แล้วสิ่งที่เราเห็นคือมันมีวิญญาณสองตนที่ตาเรียกว่าเป็นเปรต เปรตสองตนเนี่ยคือเข้าวัดไม่ได้ คนแรกเนี่ยนะคะมันจะอยู่ข้างๆประตูโขงวัดคือเขาจะมีโซ่ ล่ามที่ขาเป็นแล้วโซ่เนี่ยมีไฟลุก
อ้อ
ตลอดเวลาแล้วตัวเขาเนี่ยพุพอง แบบเหมือนมีแผลเต็มตัวพี่แล้วเขาก็ เวลามีเลือดมีน้ำหนองอะไรเงี้ยไหลตามตัวเขาก็ใช้มือลูบโกยโกยเอาน้ำเลือดน้ำหนองน่ะกิน
โอ้ย กินโอ้ย
แต่ณตอนนั้นน่ะตาเขาบอกว่าอย่าไปมองลูก
โอ้
อย่าไปมองอย่าไปทัก และอีกคนนึงอ่ะคือลักษณะสูงคือตัวสูงเรามองไม่เห็นท่อนบนเลยพี่คือเรามองอยู่ใต้เขาเนาะคือเรามองไม่เห็นท่อนบน
อ้อ อ้อ
แล้วเราก็เดินตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงบ้านป้านาง
ครับ
แล้วเราก็ได้อาศัยข้าวที่มันอยู่วางอยู่บนเสารั้วป้านางน่ะพี่กิน
อ๋อเสาที่เขาเป็นข้าวปั้นวางอยู่ตรงรั้วที่บ้านป้านาก็คือบ้านที่เป็นคน
ใช่ใช่
ทรงผีฟ้าอุ้ย
ผีฟ้า ใช่
โอ้
เราก็ไปกินข้าวตรงนั้นแหละแล้วแกก็เปิดหน้าต่างตะโกนลงมาว่า เดี๋ยวมันก็ได้ตายจริงๆหรอกพามันกลับไปสิ ป้านางตะโกนออกมาแบบนี้พี่
เออ
แล้วพอคุณตาฉวยมือกระตุกมือเราอีกทีนึงอ่ะคือเราไปโผล่ตรงที่ภาพก็คืออยู่ริมตลิ่งแล้วพ่อน่ะ คือพ่อเขาเป็นอสมนะคะอสมเขาเคยช่วยเด็กจมน้ำมาแล้วครั้งหนึ่ง
เออ
เขาก็ปฐมพยาบาลเด็กที่นอนอยู่ซึ่งเราจำไม่ได้ว่าเป็นตัวเอง แล้วก็ยืนมองพี่พร้อมกับณตอนนั้นคือรอบๆตัวน่ะมันมีวิญญาณคือพูดได้ว่ามันเป็นสัมภเวสีผีเร่ร่อนที่อยู่บริเวณนั้นนะพี่
เออ
เขาลุมร่างเด็กนั่นน่ะลุมร่าง เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ แล้วแต่พอพ่อโผล่ไปทางไหนร่างพวกนี้มันก็จะกระเด็นออกไปแล้วเขาก็จะผลักดันกันเข้ามาใหม่
ทำไมอะ
ปากทุกคนก็จะพูดว่า กูจองแล้วกูเห็นก่อนกูจะเอาร่างของกู คือทุกคนมันจะพูดประมาณนี้พี่
เออ
พี่นัทเคยเห็นที่แบบว่าคนที่แบบป่วยกระสอบกระแสแล้วก็เหมือนวิญญาณอื่นเข้าไปแฝงไหมเข้าไปแฝงไหม
เออ เออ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 
หนูคิดว่ามันจะคงจะเป็นอารมณ์นั้นคือเขาคงจะแบบเหมือนแย่งที่จะไปเข้าร่างแทนเรา
อ๋อ มันหาร่างใหม่อยู่ โอ้
ประมาณนั้นพี่หนูเข้าใจไปเองอะนะเพราะว่าทุกคนมันกูกันเข้ามาแต่พอพ่อหมุนตัวไปรอบไหนทางไหนอะ
ครับ ครับ
เหมือนร่างพวกนี้มันจะกระเด็นออกไปกระเด็นออกไปคือไม่สามารถที่จะลุมเข้าไปใกล้ได้แต่เขาก็ยังกูกันอยู่บริเวณรอบๆจนกระทั่ง
เออ เดี๋ยวนะไอ้คำว่ากลูเข้าไปเนี่ยเยอะประมาณไหนหลักไหนหลักสิบหรือว่าหลักอะไร
มันมองจนไม่เห็นพื้นที่พี่มีทั้งเด็กทั้งผู้ชายทั้งคนแก่ทั้งผู้หญิงแต่ละคนคือสภาพแบบเสื้อผ้าเก่าๆหัวฟูๆเสื้อผ้าขาดบางคนก็มีเลือดบางคนก็ไม่มีเลือด
โอ้ย เหรอ โอ้
แต่เรายืนเรารู้สึกเฉยๆนะพี่มันไม่รู้สึกว่าเขาเป็นอะไร
อ๋อ
มันจำไม่ได้แม้กระทั่งร่างที่นอนอยู่มันยังจำตัวเองว่านั่นคือตัวเองอ่ะมันจำไม่ได้
ครับครับครับ
แล้วตาน่ะตาก็ตะโกนบอกหลบไปใช่ไหมหลบไปแล้วแขกแกมันก็เหมือนมีแรงอะไรอ่ะพี่ผลักเราจำไม่ได้ว่ามันคือคุณตาผลักหรือ
อืม
อะไรเราจำไม่ได้พี่
อืม
มันก็รู้สึกมึนตึบ พอลืมตาอีกทีอ่ะพี่แสงมันจะเหมือนที่ตอนเรา จะตายเลยนะ
เออ
แสงมันจะจ้าๆแล้วหูก็จะอื้อ สักพักหนึ่งประมาณนานเลยล่ะถึงจะเห็นถึงจะได้ยินเสียงว่าพ่อแม่ร้องไห้ คือแม่นี่ลงไปนอนกลิ้งบนพื้นนะคะพี่ร้องไห้ร้องห่ม
อืม
พอเรารู้สึกตัวขึ้นมาสิ่งแรกที่เราได้ยินแว่วๆเข้าหูคือเสียงคุณตาบอกว่า บอกแม่มึงนะตาขอเหล้าขวดนึง
อืม
แล้วสิ่งคำแรกที่เราพูดกับแม่คือแม่ตาขอเหล้าขวดนึง
ครับ
ค่ะพี่นัท
หลังจากฟื้นมาถูกไหม
แล้วหลังจากนั้นนะพี่
หลังจากได้สติมาบอกแม่ก่อนเลยแม่ตาขอเหล้าขวดหนึ่ง
ค่ะ ใช่เพราะได้ยินเสียงคุณตาขอเหล้าขวดหนึ่ง
เออ เออ
แล้วหลังจากนั้นแม่ก็พาไปที่โรงพยาบาลแล้วก็รักษาตัวอยู่ประมาณหลายวันนะพี่จำไม่ได้ว่ากี่วัน
ครับ ครับ
คืออาการตอนนั้นอ่ะ ที่แม่เล่าให้ฟังอะนะคะเพราะว่าโทรกลับไปถามแม่คือหมอบอกว่าสมองอะขาดออกซิเจนไปนาน
เออ อา
แล้วก็ ระบบทางเดินหายใจกับทางเดินอาหารติดเชื้อ
อา
หูพวกเนี้ยคือหูแบบหูเป็นน้ำหนวกเขาเรียกเป็นน้ำอะไรนะพี่คือมันติดเชื้อ
น้ำไม่
คือต้องรักษา
อา อาโอเค
คือเหมือนน้ำโคลนมันเข้าหูอะไรเงี้ย แล้วก็รักษาอยู่อย่างนั้นนานหลายวันนะพี่แล้วมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เราจำไม่ลืม ตอน11แล้วก็ทั้งกับตอนนี้นะพี่คือเหมือนเช้าวันนั้นน่ะเรากินอาหารเช้าเสร็จแล้ว โรงพยาบาลก็เปิดทีวีไว้แล้วก็เหมือนดูหนัง
อา
แบบเหมือนภาพยนตร์นานาชาติอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มันเป็นหนังฝรั่ง แล้วก็ดูไปจนกระทั่งเตียงรอบๆก็ดูเหมือนกัน อยู่ดีๆอะพี่นักแสดงในทีวีอะรู้สึกมันจะเป็นไดฮาร์ด ภาคไหนภาคแรกๆอะภาคไหนๆสักภาคอะพี่จำไม่ได้
เออเออ เออ
คือเขาก็ move หน้ามาใกล้ๆจอแล้วเขาก็บอกว่าขอร่างกูเถอะ ประมาณนี้พี่เราก็หันไปมองจริงพี่เราก็หันไปมองรอบๆรอบๆว่า
บ้า
มันทำไมไม่มีใครตกใจวะหรือว่าเขาไม่เห็น แต่พอเราหันไปดูอีกทีมันก็ยิงกันสนั่น มันไม่มีอาการที่จะแบบ หรือเราเห็นอะไรวะตะกี้มันก็ยังสับสนในหัวพี่
อืมอืมๆๆ
แต่พอตอนนี้เราจำได้แม่นว่าปะติดปะต่อว่ามันพูดอย่างนั้นแล้วเราก็รู้สึกกลัวแล้วก็คุมโปง และหลังจากนั้นอาการผิดปกตินะพี่หลังจากที่ฟื้นมาเนี่ยนะมันจะเป็นแบบนี้คือสมมติว่าเรานอนตื่นใหม่ๆใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่า หิวน้ำ
อืม
เราจะไปคว้าอะไรเนี่ยพี่เราจะหยิบแก้วไม่ได้ มันเหมือนในหนังพี่อารมณ์แบบคือ มือจับแก้วแล้วมันทะลุแก้วอะ แล้วเราพอเราหันหลังไปเราจะเห็นร่างตัวเองนอนอยู่
อ๋อเหมือนเราหลุดออกมาจากร่าง
ใช่มันจะเป็นแบบนี้หลายครั้งบ่อยมาก
เออ
หลายครั้งบ่อยมากเลยคือถ้าเรานอนหลับๆแล้วเราคิดว่า อยากจะไปเข้าห้องน้ำจังเลย
เออ
พอเดินไปถึงประตูห้องน้ำมือเราจะคว้าประตูไม่ได้ แต่พอเราหันหลังกลับมาเราจะเห็นตัวเองนอนอยู่มันจะเป็นแบบเนี้ย
ครับ อื
3-4 คืนได้แรกๆนะพี่
ม ครับ ครับ
ทีเนี้ยจนกระทั่งเรากลับบ้านไปวันแรกเลยนะไปถึงบ้านคือแต่พอเรารู้สึกตัวว่า เห็นตัวเองนอนอยู่แล้วมันก็มูฟกลับไปที่ตัวเองที่กายละเอียดอะพี่มันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วพอกลับมาถึงบ้านวันแรกอะพี่เราก็ดีใจเราได้กลับบ้านใช่ไหมรักษาตัวเสร็จเราก็จะไปดูสวนผักสลัดที่เราปลูกอะนะปลูกกับพ่อตอนเด็กๆเราเดินเข้าไปในสวนตอนเช้า6
อื มอืม อ้อ อ้อ
โมง มันเป็นอาการแบบนี้พี่คือเราได้ยินเสียงเท้าอะกระทบกับพื้น มันจะดังตึกแล้วเลือดอ่ะมันจะไหลคือเราได้ยินเสียงเลือดเสียงกระดูกมันลั่นเสียงเลือดมันสูบฉีดในร่างกายอ่ะมันไหลเวียนอยู่ไปส่วนไหนมันได้ยินหมดเลยพี่นัท
อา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 
มันเกิดอาการแบบเนี้ยหลายชั่วโมง มันได้ยินกระทั่งว่าเนี่ยเลือดสูบฉีดมันรู้สึกร้อนวาบเลือดไหลเวียนแล้วเวลา ส้นเท้าอ่ะกระแทกพื้นมันจะดังลั่นที่ มาข้อเท้าเข่าแล้วก็เอวกระดูกสันหลังต้นคอแล้วมาถึงสมองพี่มันรู้สึกหมดเลย
อา อา อา
เราก็ไปถามพ่อด้วยความเด็กเราไม่รู้ใช่ไหมพ่อก็บอกว่า หันมามองแล้วพ่อก็คิดอยู่นานพ่อก็เลยให้คำตอบว่า สงสัย ไอ้วิญญาณกับร่างน่ะมันยังเข้ากันไม่ได้ละเอียดหรือเปล่า
อืม
พ่อเขาก็เป็นคนปฏิบัติระดับหนึ่งนะพี่
อืม
เขาก็พาเราไปที่วัด จนกระทั่งแม่พาไปที่วัดพาไปปฏิบัติธรรมมันจะมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านธุดงค์มาจากทางใต้พี่ท่านเป็นคนใต้
ครับ
ท่านก็บอกแม่ว่าให้ขวัญมันหลุดออกจากร่างนะแล้วมันกลับมายังไม่ครบนะ มันจะเป็นช่องให้สัมภเวสีผีเร่ร่อนนะมองเห็นแล้วก็เข้ามาสิงสู่ได้นะ
อืม
เขาบอกว่าให้หาวิธีแก้เร็วๆเพราะเหมือนร่างเราอะเหมือนขวัญมันกลับเข้าร่างไม่ครบอะพี่
ครับ
พระอาจารย์ท่านพูดแบบนี้
อา อา
จนกระทั่งไปปฏิบัติธรรมที่วัดอะเราก็เจอผีแบบเนี้ยมาตะคอกขอร่างแบบเนี้ยพี่เราเจอไปโรงเรียนเราก็เจอ อันนี้หนูสรุปให้พี่นัทนะคะเพราะว่ามันยาวมาก ไปโรงเรียนก็เจอคือเจอที่โรงเรียนนี่คือเจอในอ่างน้ำ
ครับ
เจอในอ่างน้ำแล้วก็ เจอเยอะมากเลยจนกระทั่งเวลา
เดี๋ยวนะ หมายความวิญญาณอยู่ในอ่างน้ำเนี่ยนะ
คือเราเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะห้องน้ำที่โรงเรียนเนี่ยมันจะติดกับ ข้างหลังอ่ะข้างหลังมันจะเป็นป่า
อา
เราก็ชวนเพื่อนไปเพื่อที่จะไม่ได้ต้องไปคนเดียวเพราะเรากลัว
อา
ทุกคนก็จะกลัวห้องน้ำนะสมัยเด็กๆเพราะมันน่ากลัว
อา อา
ทีนี้พอเราเข้าไป เป็นห้องในสุด ในจังหวะที่ว่าอุ้ยห้องน้ำมันสกปรกจังเลยเราจะเอามือ ตัก น้ำมาราดก่อนเพื่อที่จะทำธุระ
ครับ
มันมีมือพี่ โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็กระชากแขนเราแล้วพูดว่าขอร่างกูเถอะ
โอ้ ยเหรอ
ใช่
อ้อ อุ๊ยขนลุกว่ะเออ
ไปเจอที่วัด ก็ ใช่เจอที่วัดก็คือแม่พาไปเดินจงกรมอะค่ะพาไปเดินจงกรมแล้วมันเป็นกุฏิที่ไม่มีคนพักนะคะมัน
ครับ
ใกล้ๆเส้นเดินจงกรมเราอะคือก็กระโดดตุบลงมาจากกุฏิอะ แต่ว่ามันจะมีเสียงพระอาจารย์เตือนว่าตั้งสตินะลูก อย่ากลัว เหม
เออื
อนมันอยู่ในบริเวณที่ ยังมีความศักดิ์สิทธิ์ยังมีพระคุ้มครองพี่เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ครับ
แต่ว่ามันก็จะเห็นจนกระทั่งมันมีวันหนึ่งอะที่เรา ให้พี่สาวกับแม่เนี่ยพาลงมาเข้าห้องน้ำเราก็เจอล้อมรั้วอยู่เต็มเลยเป็นลักษณะเป็นแมวสีขาว เต็มรั้วไปหมด ซึ่งคนอีสานสมัยก่อนที่เขาบอกว่าถ้าเจอหมาเจอแมวอะไรพวกนี้มันตามมาวาวพี่เขาจะเชื่อว่ามันเป็นวิญญาณปอบวิญญาณสัมภเวสีอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะใช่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 
พอเราขึ้นไปบนบ้านนะพี่เราก็กระทืบกระทืบกระทืบบ้านใหญ่เลยแล้วความโมโหอ่ะพี่เราก็เลยพูดหลุดปากไปว่า ผีบ้านผีเรือนมีไหมทำไมไม่ไล่มันไปไล่มันไปสิไล่มันไปสิความเด็กอะพี่
อ๋อ
แม่ก็เลยตีขาแล้วแม่ก็พาเข้าห้องก็คือปอบพาสวดมนต์นะคะ วันนั้นเราก็ฝัน ว่าลงมาเข้าห้องน้ำนี่แหละแล้วพอขึ้นบันไดไปอ่ะกำลังจะถึงบนบ้านแล้วมันมีมือใหญ่ๆของผู้ชายตัวใหญ่มากคือเรามองไปไม่เห็นข้างบนเขาอ่ะเรามองไปถึงแค่เอวเขาแล้วเขาก็เอามือกดหัวเราไว้แล้วพูดว่า ถ้ามันไม่มีกลัวมันเข้ามาถึงตัวมึงแล้ว
อย่าบอกนั่นคือผีบ้านผีเรือน
แล้วหลังจาก ใช่พี่
โอ้ยขนลุก
ผีบ้านผีเรือน
เออ
แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเล่าให้พ่อฟังเราไม่กล้านอนบ้านอีกนะพี่ พ่อเขาจะ ไปนอนเฝ้าบ่อปลาเพราะว่ามันเคยมีคนมาขโมยปลาอยู่ที่ท้ายสวนพ่อจะปลูกกระต๊อบแล้วก็นอนเฝ้าบ่อเลี้ยงปลาเราก็เลย นึกไปถึงวันที่เราจมน้ำแล้วมันวิญญาณใครก็ต่อใครเนี่ยมันไม่สามารถเข้าใกล้พ่อได้
อ๋อ
เราก็เลยเลือกที่จะไปนอนกับพ่อเพราะว่าเรากลัวบ้าน
ครับ
เพราะเราไปกระทืบที่บ้านวันนั้นนะเราก็ไม่กล้านอนที่บ้านใช่ไหม
อ๋อ
กลางคืนนะพ่อก็พาลงมาฉี่ก่อนที่จะขึ้นกระต๊อบนอนเนี่ยนะ แล้วพี่นัทข้างสวนอีกฝั่งเนี่ยมันเป็นป่ากล้วย
อ๋อ
อีกฝั่งเนี่ยมันเป็นบ่อเลี้ยงปลาถ้า
โอเคโอเคอย่างนี้ทอฟฟี่
สุดบ่อเลี้ยงปลาไปอ่ะ ค่ะ
พี่ว่ามีรายละเอียดหรือว่า detail อีกเยอะแน่นอน
ข้ามใช่ไหม
แล้วพี่ไม่ แล้วพี่ไม่อยากตัดไม่อยากตัดเลยอ่ะ ไม่อยากรวบรัดเลยอ่ะเอางี้ไหมพี่ว่าวันนี้เราเอาแค่นี้เป็นตอนหนึ่งไหมเดี๋ยวตอนสองเดี๋ยวเรามาอาทิตย์หน้าไหม
ได้ค่ะพี่นัท
อยากรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยอ่ะอยากรู้เยอะมากแล้วก็น่าสนใจมากทอฟฟี่ โอเคเราสรุป part หนึ่งของเราอย่างนี้ก่อนดีไหม ว่ามันจุดเริ่มต้นคือคือถ้าพูดง่ายๆคือทอฟฟี่ตายแล้วอ่ะ แล้วฟื้นขึ้นมาแต่ฟื้นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ มันมาไม่ครบร้อยพี่
ถูกวิถีชีวิตในการดำรงชีวิตของเราต่อไปอ่ะคือมันเหมือนมันจะมีวิญญาณหรือว่าสัมภเวสีเนี่ย มาแย่งร่างเราตลอดเลยอยากได้ร่างเราอ่ะ แล้วบางทีเราหลุดออกจากร่างด้วยซ้ำไป ถูกไหม
ใช่พี่
ถูกป่ะ
เหมือนพระอาจารย์ที่ท่านคงจะมองเห็นนะคะเพราะว่า
อ๋อ
ท่านบอกว่าขวัญเรากลับมาไม่ครบนะ
ใช่
มันเป็นช่องให้สัมภเวสีผีเร่ร่อนอะมองเห็น แล้วเขาก็จะมาลุมล้อมแล้วก็มันจะเจอสิ่งพวกนี้ได้ง่ายถ้าเรามีบุญเก่าไม่เยอะ
อืม
คือเขาบอกว่ามันดวงตก
โอเค โอเค
คือ
ผมถามอย่าง
อะไรประมาณนี้พี่
นี้ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ไหม
ไม่เป็นแล้วพี่มันหายเพราะว่าป้านางนี่แหละปอบผีฟ้านี่แหละ
โอเค โอเคถ้างั้นอย่างนี้
ผีฟ้าต้อง บอกว่าผีฟ้าแกไม่ใช่ปอบ
ต้องผีฟ้าเนาะไม่ปอบผีฟ้านะคนละอย่างกันนะถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่มันติดปากพี่ใช่แกเป็นผีฟ้า
ถ้างั้นอย่างนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมบอกงี้ก่อนว่าอาทิตย์หน้า ผมมีงานวันเสาร์ไม่เดี๋ยวเรามาเจอกันวันอาทิตย์แล้วหรือไงเดี๋ยวเราก็ว่ากันอีกทีนะอยากฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆไม่อยากตัดไม่อยากอะไรเลยไม่อยากเร่งด้วยนะฮะ วันนี้คุณผู้ฟังครับแล้วก็ผมน่าจะได้รู้ต้นกำเนิดจุดเริ่มต้นของตัวของทอฟฟี่เป็นที่เรียบร้อยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วในระหว่างทางเจออะไรบ้างเดี๋ยวคราวหน้าครับผมว่ามันน่าจะมีเรื่องที่หนักกว่านี้แน่นอนแล้วทอฟฟี่หายได้ยังไง ถูกไหม
ค่ะ
อ้าวโอเควันนี้ประมาณนี้นะทอฟฟี่นะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะพี่นาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป